สวัสดีครับผมอิฐอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์นะครับคันข้างๆคันนี้ก็เป็น ตัว mu X 3.0 4 Wheel นะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตราคาในส่วนของเจ้าตัว 4 Wheel ให้อีกหนึ่งรอบด้วยแล้วก็พาดูรอบคันกับชุดแต่งสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้เป็น mu X 3.0 Ultimate ขับเคลื่อน4ล้อนะครับราคาณปัจจุบันตอนนี้จะอยู่ที่ 1,619,000 บาทนะครับสำหรับสีเมทัลลิก ถ้าเป็นสีขาวมุกก็จะบวกเพิ่มอีก 12,000 บาทนะครับก็จะเป็น 1,631,000 บาทนะครับ สำหรับคันนี้จะเป็นตัวสีบรอนซ์เงินตัวท็อปสุดของเราเลย คันนี้มีจัดแต่งเพิ่มเติมในส่วนของเจ้าตัวชุดสเกิร์ตช่วงนี้กำลังมาแรงมากนะครับสำหรับ Carto CM3 คันนี้ก็จะเป็นแบบล้วนๆไม่ได้มี wrap หลังคาอะไรแบบคันก่อนๆเลยชิ้นด้านหน้านะครับก็จะเป็นเซ็ตเล็กๆย่อยๆแบบนี้ก็จะตัดทำตามสีเลยครับ พอเป็นสีบรอนซ์เงินแล้วมันดูขึ้นนะครับมันดูสีเป็นแบบว่าสว่างๆขึ้นมาหน่อย ใส่ไม่ต้องเยอะชิ้นมากอย่างนี้ก็สวยดีอยู่แล้วครับราคาก็เบาๆ 16,500 นะครับทั้งเซตแบบนี้มีตัวสเกิร์ตด้านหน้ามีคิ้วซุ้มล้อทั้ง4ล้อนะครับคิ้วซุ้มล้อก็จะเป็นสีดำด้าน รับกับตัวสเกิร์ตด้านหน้าไปเลย สำหรับคนที่ไม่ชอบอะไรที่ดูแบบใหญ่ๆยื่นๆนะครับชุดนี้ก็ เป็น โจทย์ที่สวยงามอยู่นะครับ จะแต่งชุดแต่งอื่นๆก็จะเป็นพวกกันสาดกันรอยประตูอะไรพวกนี้ก็ตามมาตรฐานไปนะครับสำหรับขับเคลื่อน4ล้อ mu X รุ่น Ultimate อะไรพวกนี้ก็จะมีพวกราวหลังคาล้อ20 นิ้วล้อ20 นิ้วถ้าเป็นล้อเดิมๆไม่ได้ปรับเปลี่ยนนะครับทางเมโทรก็จะปรับเปลี่ยนเป็นตัวลมไนโตรเจนให้เลยเรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้ ในส่วนของอื่นๆด้านท้ายนะครับ คันนี้อย่างที่บอกไม่ได้มี wrap หลังคา ก็ได้เห็น ส่วนชิ้นงานตกแต่งในชุดคาโต้อีกหนึ่งชิ้นก็คือในส่วนของตัวคิ้วสีดำตัวนี้ที่รับ ให้มันเข้ากับตัว คาดเอวด้านท้ายที่เป็นสีดำเงานะครับ ก็เป็นสีดำเงาตรงนี้ตัดเข้ามาจนถึง ตัวคาดเอวท้ายสีดำเงาเลย พอในเซ็ตก็จะเป็นตัวชิ้นนี้ดำเงาคาดเอวดำเงาแล้วก็มีตรงครอบไฟทับทิมด้านล่างตรงนี้นะครับที่เป็นสีดำเงา อื่นๆก็จะเป็นท่อคู่ซ้ายขวาเหมือนเดิม ก็เป็นสีท่อสวยๆสำหรับคันนี้ก็คือเป็น mu X 4 Wheel นะครับก็จะมีโลโก้สัญลักษณ์ 4 Wheel Drive อยู่ตรงจุดด้านหลังตรงนี้จะมีเฉพาะตัว 4 Wheel ทั้งนั้นนะครับ ถึงจะมีในส่วนของจุดนี้ เพิ่มเติมก็ตามสเต็ปนะครับตัวพรม 6D พรม 6D ลูกค้าก็เลือกเป็นสีน้ำตาลอ่อนได้สีทองนะครับปูเต็มทั้งคันให้เข้ากับใกล้เคียงกับสีเบาะเดิมพวกนี้ก็เป็นชุดอุปกรณ์เดี๋ยวต้องถอดตัวยางอะไหล่ให้ลูกค้าลูกค้ากลัวหายนะครับแต่ว่า เราแถมในส่วนของตัวล็อกยางอะไหล่ให้ไปก็คือเอาไว้ให้ในรถอันไหนแถมก็คือให้เลยผ้าคลุมอะไรพวกนี้จัดการให้เรียบร้อยตามตกลงกัน อีกหนึ่งออปชันความแรงนะครับข้างในคันนี้ก็ยังถึงจะเป็น 3.0 4 wheel นะครับก็ยังติดเจ้าตัวคันเร่งไฟฟ้าเพิ่มเติมนะครับของตัว A-Box ก็คือเพิ่มตัวอัตราเร่งต้นให้มัน ติดเท้ามากยิ่งขึ้น คันนี้ก็สายยูทูบเบอร์เหมือนกันนะครับ แต่ลูกค้าไม่ประสงค์ออกนามแต่ว่าเป็นยูทูบเบอร์เหมือนกัน จัดแต่งไปเน้นไปเอาไปเที่ยวเอาไปอะไรได้เลยคันนี้ สำหรับเจ้าตัว mu X 4 Wheel สำหรับ Ultimate ก็จะมีเป็นพวกเนี่ยรีวิวไม่ค่อยได้รีวิวชัดๆนะครับมีพวก Paddle Shift ติดตั้งไปในส่วนของตัว ADAS กล่องด้านหน้าแล้วก็ที่จะไม่เหมือนกับรุ่นอื่นสำหรับรุ่น 4 Wheel ก็จะมีในส่วนของตัว Telecommand ในส่วนของตัวคอนโซลตรงเกียร์ตรงนี้ก็จะ ไม่เหมือนกับรุ่นอื่นเพราะว่าจะเพิ่มในตัว Telecommand ที่บิดหมุนในการปรับเปลี่ยนจาก ขับเคลื่อน2ล้อเป็นขับเคลื่อน4ล้อ เจ้าตัวเบรกมือไฟฟ้าก็จะย้ายตำแหน่งไปอยู่ทางฝั่งคนนั่งข้าง สวยงามตามสเต็ปนะครับคันนี้ ลูกค้านั่งรอเลยนะครับ ให้รีวิวก่อนเพราะว่าวันนี้คือวันที่ลูกค้ารับตอนนี้เคลียร์เอกสารเคลียร์ทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว จัดเงินสดกันไปเลยนะครับคันนี้ นั่งรอให้ผมรีวิวให้เลยคันนี้ จัดให้ตามคำขอครับยังไงก็ฝากไว้สำหรับ mu X บางสีบางรุ่นอาจจะเร็วอาจจะช้าไม่เท่ากันนะครับยังไงอดใจรอกันนิดนึง ถ้าสนใจเป็นสีไหนรุ่นไหนก็สอบถามกันมาก่อนได้นะครับว่ากำหนดการรับรถจะเป็นช่วงไหนผมจะแจ้งตรงๆเลยว่านานคือนานถ้าอันไหนได้เร็วอาจจะมีเร็วกว่าเดิมก็ตกลงกันได้นะครับคุยกันได้ ถ้าชอบใจยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจอิดด้วยนะครับช่องอิฐอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์ทั้งช่องทาง YouTube หรือว่า Facebook จะเป็นอิฐอีซูซุภาษาไทยนะครับหรือว่าแฟนเพจก็เป็นอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์อิฐอีซูซุสามารถเข้าไปเยี่ยมชมแล้วก็ทักทายสอบถามโปรโมชั่นกันได้นะครับ ฝากเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับ mu X 3.0 4 Wheel Drive หรือว่าตัวขับเคลื่อน